สวัสดีค่ะ เนย บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะคะ มากด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช นะคะ Dailynews เขาจัดความสะดวกสบายมาให้ขนาดนี้แล้ว ใครไม่กดระวังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
มาอีกเรื่องหนึ่งครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ มิสยูนิเวิร์ส
ครับ
ปกติเป็นผู้หญิงนะ
<laughs>
ท่านนี้เป็นผู้หญิงข้ามเพศ
อืม
ผู้หญิงข้ามเพศก็คือว่าเป็น
คือเป็นผู้ชายที่แปลงเพศมา
สาวประเภทสองแปลงเพศแล้วนะ
อ่า
อืม
เกิดขึ้นแล้วครับบนเวทีประกวด มิสยูนิเวิร์สนะฮะของประเทศสเปนนะสองพันสิบแปด
ครับผม
นะครับเขาบอกว่า
ปีเนี้ยปีเนี้ย
สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการตัดสินให้ผู้ชายที่แปลงเพศแล้วนะฮะ
ครับผม
ได้มงกุฎมิสยูนิเวิร์สสเปนเพื่อที่จะไปชิงตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส
อืม มิสยูนิเวิร์สก็คืองานนำจักรวาลโลกกันนั่นแหละอ่า
เออพี่จานว่าไง
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือเมื่อวันที่สามสิบก็สถานีของเขาทีวีเขารายงานมาเนี่ย
ครับ
เออเขาเชิญชื่อนางนางสาวอังเคล่าปอนเซ่วัยยี่สิบห้าปี
เขาไม่ได้นางสาวเขาเป็นนาย
ไม่มันเปลี่ยนบัตรประชาชนได้สิต้องเปลี่ยนสิเอ้า
เขาเปลี่ยนด้วยเลยเหรอ
คุณต้องเปลี่ยนต้องเป็นนางสาว
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
คือง่ายๆเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงจริงๆเธอเคยประกวดมาแล้วรอบหนึ่งอ่าแล้ว
อืมเนี่ยนะคนนี้นะ
ใช่เขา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 เป็นสาวจากเออ เรียกเป็นสาวดีกว่าเธอแปลงเพศแล้ว
ครับครับครับ
เธอเป็นหนุ่มซึ่งแปลงเพศเป็นสาวเออเป็นเป็นตัวแทนจากเมืองคาร์ดิฟทางใต้ของแปลงเพศเรียบร้อยแล้วเมื่อปีเมื่อปีสองห้าเจ็ดเนี่ยเคยไปประกวดแล้วมิสสเปนเนี่ย
อืม
ครับ
อืมอืม
ปรากฏว่าไม่ได้
อืม
อ๋อเคยประกวดแล้ว
ไม่ได้พอมาปีนี้ล่าสุดก็คือปีล่าสุดเนี่ยไปประกวดแล้วได้
อืม
เธอผ่าตัดแปลงเพศมาตั้งนานแล้วก็ได้เสร็จปรากฏว่า แต่คราวนี้พอได้เสร็จแล้วก็คนก็คือทำไมประกวดเวทีเดียวกันได้คราวนี้ต้นตอของปัญหาผมไปไล่ดูมาแล้ว
เพราะว่า ต้องดูจากแม่งานอ่ะคือ
ใช่
คือกองประกวดใหญ่ของของ
ของ Miss Universe เนี่ย
Miss Universe เนี่ยเขาอนุญาตให้เหรอ
ก็เนี่ยก็ Miss Universe เนี่ยสมมติคุณมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบประเทศที่ประกวด
ครับ
Miss Universe แล้วส่งตัวแทนคุณเข้ามาประกวด
อืม
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากการประกวด Miss Canada Miss Universe Canada
อืม
เมื่อปีสองพันสิบสามก็ประมาณสักห้าปีที่แล้ว
ครับ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยเออมันมันเออมันมีนางสาวเจนน่า ทาเล็กโควาเป็นผู้ผู้ชายเหมือนกันแปลงเพศมา
นี่คือคนแรกเลย
คนแรกเลยที่ไปประกวดแปลงเพศมาประกวดกองประกวดเขาก็เฮ้ยไปสืบมาคุณเป็นผู้ชายนี่
ครับ
เออ
แล้วคุณแปลงเพศมาแต่คุณสวยเวอร์มากเลย
เออเออเออ
ก็ปรากฏว่ากองประกวดเขาประชุมกันเลย
หลงรักหลงรักหลงรักเลยป่ะ
ก็ตัดสิทธิ์เธอเลยบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
สุดท้ายปรากฏว่ากลุ่มเอ่อกลุ่มพวกกลุ่มรักกลุ่มและกลุ่มพวกสตรีทางเพศเขาก็เลยประชุมกับมิสยูนิเวิร์สสากลเนี่ย
ครับ
อืม
ก็เลยไปคุยกันบอกมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยก็เลยไปถกกันก็กลายเป็นว่า
อืม
ถกกันก็เลยมีการประกาศเปลี่ยนกฎก็คือง่ายมิสยูนิเวิร์สเขาแก้ไขกฎเนี่ยเขาไปประกาศพอถกกันเสร็จเขาเขาก็ไปแก้ไขกฎบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย
อ๋อ
ผู้ชายซึ่งแปลงเพศเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์แล้ว
อืม
ก็เอาภาษาเราไปชงไปเฉาะไปอะไรเรียบร้อยเนี่ย คุณประกวดได้
อ๋อนี่ไง
แล้วไม่พอแล้ววันแล้วแล้วมิสยูนิเวิร์สที่แคนาดาก็คืนสิทธิ์ให้เธอในการประกวดครั้งนั้นด้วยนะ
อืม
อ๋อ
เสร็จแล้วในอเมริกาก็กลายเป็นว่าหลายสมาชิกในหลายประเทศที่อยู่ในองค์กรของมิสยูนิเวิร์สเนี่ย
อืม
เขาก็อนุญาตแล้ว
อืม
อ่ามิสมิส ยู เอส เอ ก็อนุญาต
อืม
มิสทีน ยู เอส เอ ก็อนุญาต
ครับ
อืม
แล้วไม่พอนะแต่ของเรายังไม่ทำไมยังไม่อนุญาต
นี่ฮะแต่ว่าเวทีประกวด Miss Universe Thailand ปรากฏว่าคุณสมบัติที่ระบุอยู่นะฮะก็คือว่าต้องเป็นเพศหญิงโดยกำเนิด
อืม
อืม
และมีสัญชาติไทยเท่านั้นก็คือยังไม่ได้
ก็นี่ไง
อ่าเนี่ยฮะก็แล้วแต่ประเทศอ่ะประเทศใครประเทศมัน
ไม่แล้วแล้วแล้วคุณ แสดงว่าก่อนมันมีกฎกติกาของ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 มิสยูนิเวิร์สซึ่งเป็นแม่บริษัทแม่อยู่
สัตว์อ่า
อืม
แล้วยังมีกฎย่อยของบริษัทลูกอีกเหรอ
ก็
ทำไมเราไม่อิงกับกฎข้างบนมันเหมือนรัฐธรรมนูญกับกฎหมายอะ
ก็ น่าสนใจนะเออ
ต้องถามนะผมว่าเรา
ต้องถามต้องถาม
ถ้าว่างต้องไม่แล้วถ้าเกิดเปิดนะคุณเชื่อไหมโหผมเดินบางทีนะไปเจอไปเจอ
แยกไม่ออกนะ
สวยกว่า
สวยกว่าเมียที่บ้านนะ
อันนั้นสวยสุดแล้ว
<laughs>